สวัสดีนักเรียนชั้นม .สาม ทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับครูบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการมิวเทชันทีนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนการมิวเทชันไปเรียบร้อยแล้ว เราจะพบว่าการมิวเทชันนั้นเกิดขึ้นได้ใน สอง ลักษณะถูกต้องไหมฮะคือในระดับโครโมโซมและในระดับยีนถูกต้องไหมทีนี้ถามว่าวันนี้ครูจะมีวิดีโอมาให้นักเรียนลองศึกษานะฮะเกี่ยวข้องกับโรคที่เกี่ยวกับการมิวเทชันว่าจริงๆแล้วการมิวเทชันเนี้ยมันจะทำให้เราเกิดโรคอะไรได้บ้างนะฮะนักเรียนก็ลองมาติดตามดูจากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับน้องๆ พี่มิสเตอร์โคเตงโก้นะครับ ในวันนี้พี่จะมาพูดเรื่องมิวเทชันระดับโครโมโซม ก่อนที่จะพูดถึงการมิวเทชันนะครับน้องๆ พี่จะขอกล่าวถึงมิวทาเจน เอ๊ะว่าแต่มิวทาเจนคืออะไรนะ เดี๋ยวพี่จะขออธิบายให้น้องๆได้ฟังก่อนนะครับ มิวเทชันที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดขึ้นในอัตราที่ต่ำมาก แต่ถ้าเกิดโดยฝีมือมนุษย์มักเกิดในอัตราที่สูง สิ่งที่สามารถกระตุ้นหรือชักนำให้เกิดมิวเทชันเรียกว่ามิวทาเจน พี่โคแทงโก้ก็จะขอยกตัวอย่างของมิวทาเจนนะครับ มิวทาเจน ได้แก่ รังสีบางชนิด เช่น รังสี เอ็กซ์ รังสีแกมมา รังสีอุลตราไวโอเลต สารเคมี เช่น ควันบุหรี่ อะฟลาท็อกซิน และสารเคมีที่อยู่ในอาหาร น้องๆรู้ไหมครับว่า มิวทาเจนนั้นยังเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งด้วยนะครับ ลำดับต่อไป พี่จะพูดถึงการมิวเทชันในระดับโครโมโซม มิวเทชันที่เกิดความผิดปกติในระดับโครโมโซม อาจทำให้เกิดความผิดปกติทางพันธุกรรม เช่น กลุ่มอาการคริดูชาร์ต กลุ่มอาการดาวน์ พาทัวซินโดรม เอ็ดเวิร์ดซินโดรม เทอร์เนอร์ซินโดรม เอ็กซ์ วาย วาย ซินโดรม และไคลน์เฟลเทอร์ซินโดรม น้องๆคงอยากรู้ในรายละเอียดแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นเดี๋ยวพี่ครูแทงโก้จะอธิบายให้ฟังนะ กลุ่มอาการคริดูชา เกิดจากความผิดปกติของโครงสร้าง การขาดหายไปของแขนข้างสั้นของโครโมโซมคู่ที่ห้า ความผิดปกตินี้ทำให้ผู้ป่วยมีพัฒนาการที่ล่าช้า ความบกพร่องทางด้านสติปัญญา และมีเสียงร้องคล้ายแมว เราจึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Cat Cry Syndrome อาจจะมีชีวิตอยู่ได้จนถึงวัยผู้ใหญ่ พบประมาณ หนึ่งในห้าหมื่นคนของเด็กแรกเกิด และพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายในอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง ลักษณะผิดปกติคือ ศีรษะเล็ก ใบหน้ากลม ตาเล็กอยู่ห่างกันและเฉียง ดั้งจมูกแบน ใบหูอยู่ต่ำกว่าปกติ เส้นสายเสียงผิดปกติ กลุ่มอาการดาวน์ จะมีการพิการทางด้านสติปัญญาและพัฒนาการ มีรูปร่างหน้าตาแตกต่างไปจากคนปกติคือ มีศีรษะเล็ก หางตาชี้ขึ้น รูปร่างเตี้ย ตาห่าง ผู้ป่วยบางรายอาจมีความผิดปกติอื่น ลิ้นโตคับปาก จากสถิติพบว่าแม่ที่มีอายุประมาณ สี่สิบห้า ปี มีโอกาสเสี่ยงในการมีบุตรที่เป็นโรคนี้มากกว่าแม่ที่มีอายุ ยี่สิบ ปี ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เท่า กลุ่มอาการดาวน์ เกิดจากการมีโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมา หนึ่ง โครโมโซม ทำให้มีโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด รวมเป็น สาม โครโมโซม หรือเรียกว่า ไตรโซมี ยี่สิบเอ็ด และทำให้ผู้ป่วยมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมดเป็น สี่สิบเจ็ด โครโมโซม และเขียนสัญลักษณ์จำนวนโครโมโซม คือ สี่สิบเจ็ด บวก ยี่สิบเอ็ด ครับ นอกจากนี้นะครับ ยังพบกลุ่มอาการพาทัวร์ที่เกิดจากการมีโครโมโซมคู่ที่ สิบสาม เกินมา หนึ่ง โครโมโซม และกลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ด ซึ่งเกิดจากการมีโครโมโซมคู่ที่ สิบแปด เกินมา หนึ่ง โครโมโซมด้วยนะครับ ทั้งสองกลุ่มอาการจะทำให้เกิดความผิดปกติของร่างกายหลายอย่าง และทารกที่เกิดเป็นกลุ่มอาการนี้จะเสียชีวิตหลังจากคลอดไม่กี่เดือนครับ น้องๆคิดว่าเราจะเขียนสัญลักษณ์ของโครโมโซมของผู้ป่วยที่มีกลุ่มอาการสองอย่างนี้อย่างไรครับ สำหรับกลุ่มอาการพาทัวร์ที่โครโมโซมคู่ที่ สิบสาม เกินมา หนึ่ง โครโมโซมนั้น จะเขียนสัญลักษณ์เป็น สี่สิบเจ็ด บวก สิบสาม ครับ และสำหรับกลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดที่มีโครโมโซมคู่ที่ สิบแปด เกินมาหนึ่งโครโมโซมนั้น จะเขียนสัญลักษณ์เป็น สี่สิบเจ็ดบวกสิบแปด ครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการมิวเทชันที่เกี่ยวข้องกับโครโมโซมเพศ ไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากกลุ่มอาการเทอร์เนอร์ มีโครโมโซมเพศเป็นโครโมโซม X เพียงโครโมโซมเดียว หรือเขียนสัญลักษณ์ว่า สี่สิบห้า เอ็กซ์ ผู้ป่วยในกลุ่มอาการนี้เป็นเพศหญิง รูปร่างเตี้ย คอสั้น หน้าแก่กว่าอายุ มีแผ่นหนังคล้ายปีกจากต้นคอจรดหัวไหล่ เป็นหมัน สำหรับมิวเทชันที่ทำให้เกิดจำนวนโครโมโซมเพศมากกว่าปกติคือ กลุ่มอาการไคลเฟลเทอร์ และกลุ่มอาการ เอ็กซ์ วาย วาย ครับ โดยผู้ป่วยในกลุ่มอาการไคลเฟลเทอร์ จะมีโครโมโซม X เกินมา ซึ่งอาจจะเกินมา หนึ่ง สอง หรือ สาม แท่งก็ได้ ผู้ป่วยเป็นเพศชาย มีแขนขายาว ตัวสูง แต่มีสะโพกใหญ่และหน้าอกใหญ่ครับ คล้ายผู้หญิง เป็นหมัน จากในภาพนะครับ น้องๆจะเห็นว่าผู้ป่วยคนนี้มีไมโครโซม X อยู่กี่ไมโครโซม และต้องเขียนสัญลักษณ์อย่างไร คำตอบก็คือ มีไมโครโซม X อยู่ สี่ ไมโครโซม และเขียนสัญลักษณ์เป็น สี่สิบเก้า X X X Y ครับ แต่สำหรับผู้ที่มีมิวเทชันแบบ เอ็กซ์ วาย วาย เป็นเพศชาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีรูปร่างที่ผิดปกติ และไม่ได้เป็นหมัน แต่บางคนมีความผิดปกติด้านวิวัฒนาการทางภาษาและการพูด และผู้ที่มีมิวเทชันแบบ เอ็กซ์ วายวาย ส่วนน้อยมีอาการที่เกี่ยวข้องกับโรคออทิสติก และกับการเข้าสังคมครับ วันนี้น้องๆก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับการมิวเทชันไปแล้วนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่อยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม น้องๆก็สามารถเปิดดูตาม YouTube หรือเว็บไซต์ได้นะครับ ในวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณน้องๆนะครับที่ตั้งใจเรียน สวัสดีครับ